สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วนะครับ กับช่องสบายๆไปตามใจฉัน ช่องที่อยากลงหยังก็ลงนะครับ เป็นช่องที่ลงไปม่วนๆจั่งซั้นล่ะครับมื้อนี้สิพามาต่างจังหวัดนะครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้น ศาลาคุ้มนะครับ ศาลาคุ้มนี่ใช้ในการพักผ่อนและก็การสนทนากันในหมู่ เพื่อนฝูงนะครับ คนต่างจังหวัดเพิ่นมักสิเฮ็ด เดินเฮ็ดศาลาคุ้มไว้พักผ่อนนะครับ เดินนี่ก็เอาไว้ท่าปลูกผักหรือว่าเอาไว้ท่าออกกำลังกาย ประมาณนี้นะครับ ปลูกเป็นสนามหญ้าไว้เล่นไว้พักผ่อนนะครับ เบิ่งบรรยากาศในต่างจังหวัดมันจะมี พื้นที่อาจจะกว้าง แล้วก็ มีความเงียบสงบนะครับ สังเกตว่าบ้านแต่ละหลังน่ะจะมีศาลาคุ้มไว้มุม ใดมุมหนึ่งของบ้านนะครับศาลาคุ้มของแต่ละ หลังจะบ่คือกันบางหลังก็จะออกแบบเพื่อตัวเองก็เป็นแบบของเจ้าของนะครับ บางคนก็เฮ็ดเป็นแบบ น้อยแบบใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ สังเกตเสาเพิ่นก็สิบ่แม่นเสาปานใดนะครับ เพิ่นจะเก็บ เศษส่วนของไม้มาต่อมาเติมให้มันเป็นแบบว่าที่อยู่ที่พักแบบ ม่วนๆนะครับ ศาลาคุ้มอันนี้ก็สิมีไหน้ำนะครับ ไหน้ำเย็นไว้กินไว้ใช้นะครับ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยว ข้าวใหม่ๆนะครับเพิ่นก็จะเฮ็ดหม้องลานแถวบ้านนี่ก็เป็นลานตากข้าวอันนี้ก็ศาลาคุ้ม ในบริเวณศาลาคุ้มนะก็จะเป็น ที่พักผ่อนของคนในบ้านนะครับ ไปสิออกแบบจั่งใดก็ได้นะครับศาลาคุ้มบ่มีแบบบ่มีแผนเป็น แบบตายตัวนะครับบางคนก็เอา ตอไม้มาเฮ็ดเป็นเสาแล้วก็เอากี่เอา ไม้เหลือใช้น่ะมาตอกมาต่อมาเติมให้มันเป็น หม้องนั่งเล่นนะครับ สังเกตเบิ่ง บางหลังคาก็จะเฮ็ดเป็นหญ้านะครับ อันนี้อยู่ในบริเวณ ศาลาคุ้มก็จะมีแก้วน้ำมีไหน้ำคนจะพักผ่อนหรือหมาจะพักผ่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีลานในบ้านลานตากข้าวนะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณบ้าน ตากข้าวในบ้าน หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็เอามาตากอยู่ในเรือนนะครับ นอกจากในบริเวณบ้านแล้วก็ขอบนอกบ้านใน รอบรั้วนะครับ อาจจะปลูกหมากไม้หมาก หุ่งหมากชมพู่ไปนะครับ อันนี้เพิ่นปลูกหมากชมพู่อยู่หน้าบ้านนะครับ เพิ่นบอกว่าชมพู่นี่ ลดเบาหวานเพิ่นว่าสามารถกินได้ หมากชมพู่ต่างจังหวัดมันจะเป็นหมากน้อยๆป้อมๆนะอาจจะบ่ลูกใหญ่ลูกโต เหมือนอยู่ในเมืองนะครับเพราะว่ามันเป็น ชมพู่แบบธรรมชาตินะครับรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆแต่ก็สามารถกินได้นะครับ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินในต่างจังหวัด อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่า มันสามารถ ปลูกได้ ในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าผลผลิตมันอาจจะบ่คือกันนะครับหมากชมพู่ ค่อนข้างที่จะดกพอสมควร ปลูกไว้หน้าบ้านมันเป็นพืช ผลไม้ที่กินตามฤดูกาลเนาะฤดูกาลชมพู่ก็จะมีชมพู่กิน อันนี้มันกำลังสิสุกนะครับมันก็เลยมีทั้ง สีชมพูและสีแดงแล้วก็สีออกขาวๆเขียวๆ มันมีหลายรุ่นเนาะ รุ่นสุกแล้วก็สิออกสีแดงแล้วก็ร่วงหล่นไปตามพื้นนะครับ อันนี้เพิ่นให้มาชิมลูกหนึ่งนะครับชมพู่ รสชาติใช้ได้พอสมควร ออกสีแดงๆใสๆชมพู่อีสาน ในต่างจังหวัดเพิ่นสิทำมาหากินโดยการ ทำอาหารด้วยฟืนนะครับ ด้วยฟืนแล้วก็ เพิ่นสิเฮ็ดครัวกลางแจ้งสิบ่แม่นครัวในบ้านนะครับอันนี้คือเพิ่นต้มข้าวต้มมัด เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มมัดเพิ่น ก็สิต้มข้างนอกนอกบ้านนะครับ ก็หากินง่ายนะครับใบตองก็หาอยู่หลังบ้าน ข้าวก็เอาในเล้านะครับมาเฮ็ดข้าวต้มมัดกิน ไส้ของข้าวต้มมัดก็จะเป็นกล้วยแล้วก็ ถั่วแดงถั่วดำแล้วแต่เพิ่นสิใส่นะครับ อันนี้บรรยากาศ ในการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดหากินง่ายๆสบายๆสิมาแนะนำอาหารอย่างหนึ่งของภาคอีสานก็คือว่าตำเมี่ยงนะครับตำเมี่ยงตะไคร้ เราก็สิหั่นตะไคร้ก่อน แล้วก็ เอาไปตำนะครับ อันนี้หั่นให้มัน ละเอียดเท่าที่เราสิทำได้นะครับ ส่วนสิกินกับ เครื่องเคียงอิหยังเราต้องไปหาอีกทีหนึ่งบางคนก็กินกับถั่วถั่วแปบ ถั่วแห่ ถั่วฝักยาวมะเขือไปจั่งซั้นนะครับเนาะ อันนี้คือว่ามันเป็นพืชสมุนไพรเรากินได้ก็มีประโยชน์กับร่างกายเราเนาะ เฮาก็หั่นตะไคร้ได้แล้ว เฮาก็มาตำใส่พริก เครื่องปรุงใส่งา
อันนี้ ตำเมี่ยง
ใส่
ใส่พริก
ถั่วลิสงหยังก็แล้วแต่นะครับ
ใส่งา ใส่หัวจังไค
ตามสูตรของแต่ละบุคคล
บรรยากาศในการตำเมี่ยงต่างจังหวัด
แซ่บไผแซ่บมันนะครับ อันนี้เราก็สิตำเมี่ยง ก็สิได้มาเป็นเมี่ยงตะไคร้นะครับ สิหน้าตาเป็นแบบนี้ เฮาก็หาเครื่องเคียงมาตำกินกับเมี่ยงก็ตามแต่คนชอบนะครับ อันนี้คือตำแจ่วมะกอก ใส่แมงดานะครับ ใส่แมงดานานะครับ เฮาสิตำใส่ถุงไปแจกคนหรือไปขายนะก็ได้ครับ อันนี้ตำแจ่ว รสชาติก็แซ่บตามสไตล์ของภาคอีสานนะครับ นี่ตำมะกอก ตำแจ่วใส่มะกอก อาหารต่อไปของภาคอีสานก็คือหม่ำตับนะครับ หม่ำตับอาหารอีสาน เพิ่นเฮ็ดจากตับงัวนะครับ ใส่สูตรตามที่เพิ่นมักนะครับ เฮ็ดให้มันสุกก่อนนะครับ อันนี้ก็ซี้นแห้ง อาหารอีสานของเราหากินง่ายได้สบายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับทุกคนที่มารับชมคลิปการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขและก็ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ